สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลากระพงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องบอกก่อนนะครับ ผมไม่เคยตกปลากระพงมาก่อนนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามรับชมกันนะครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นปลายางนะครับใส่กับหัวจิกนะครับ สเต็ปคออะไรก็ไม่มีนะครับ มั่วล้วนๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมมาก็แดดค่อนข้างแรงนะครับ ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ นี่ครับโดนแล้ว อุ้ยหลุด หลุดเลย
บอกแล้วไอ้ขั้นปลา ไอ้ปลาไงที่มันกินปลายาง
เอ้ยหลุด โอ้ยหลุด อะไร ติดต่อละ
มันเหมือนมันควักไม่โดนเอาเงี้ย
เฮ้ยนั่น เมื่อกี้กัดนะครับ แต่กัดไม่ติดนะครับ
กูล็อกหน้าล็อกแน่นได้วะ กูล็อกหน้าล็อกแน่นได้วะ
เขามาตกแบบเดียวนายเขาได้หรือปะ เดี๋ยวลองย้ายที่บ้างนะครับ แต่ตรงเมื่อกี้มันกัดผมอยู่ 2-3 รอบเลยนะ แต่มันไม่ได้ตัวนะครับ โดนว่ะโดนว่ะ เฮ้ยโจมันสุดยอดว่ะ
ต้องวันหวาน คือมันอยู่ในบ้าน
ฮะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ ใจเย็นๆเนี่ย เวลาจะยกเนี่ยมันจะกระโดด เขาถึงเอาคันไว้ข้างล่างไง เดี๋ยวดิ
มันจะจิ้นเลยเนาะ ไหนเดี๋ยว โอ้ยทักไปไหม กินปากนะเนี่ยเรื่องไม่เกี่ยว ดูด้วย
เอ๊ะทำไมเหยื่อลิ้นไม่มีเหรอ
ไม่มีลิ้น
จานโจได้อะ มันต้องโชว์เหยื่อด้วยเหรอ
โอ้ยโชว์
โอเค
กูไงต่อเนี่ย
โดนอีกแล้ววะ ยอมแม่งเลยวะ กัดดี กัดดีวะเหยื่อเนี่ย <laughs> โจ๊ะ เดี๋ยวมันกระโดด มาสองตัวแล้วอ่ะ โอ้กินเหยื่อตัวใหญ่มาก <laughs> แหมสุดยอดเลย
เล่นก่อนเล่นก่อน
ยอมแล้ว
ยัง
ยอมนะ
ยัง ยอมยังวะ
นะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว กินเหมือนมันโฉบไอ้เหี้ยคือ
เนี่ยเข้าใต้เหงือกให้
อืม
จับได้พงไม่มีฟัน
กินเหี้ยอะไรวะไม่มีฟัน อัดคลิปอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
เชี่ยตัวใหญ่ที่ไหนอ่ะ
มึงไม่มองกล้อง เนี่ยเขากัดกันดีว่ามีกูคนเดียวนี่ไม่กัดทั้งบ่อ
คุย7 วัน
ไม่คุยเป็นเดือน
เด็กกระสูบแล้ว แม่งรั่วด้วยเอานั้นอุดเดี๋ยวต้องหาดินน้ำมันอุดอีก
ไป
ตู้ที่มึงเอามีดงัดกันนะรั่ว
อุ้ย โอ้ย เห็นไหม ค่าคัน300ครับ แต่เอาปลาออกได้อยู่แล้ว1 โล
หนึ่งตัว
ค่าคัน
เขาปิดถึงกี่โมงฮะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเงินเป็นไง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แต่คนอื่นเขาก็ได้นะมันอยู่ที่จังมันก็อยู่ที่อะไรหลายๆอย่างเลย ใช่ตกปลา ครั้งเราก็
อ๋อถ้าตัวที่สองก็เสียตังค์เพิ่ม
ไม่ครับเราก็ปล่อยก็ได้เราไม่เอาก็ได้มันซื้อออกได้ครับแต่ก็คือบัตร300เนี่ยมันก็คือได้แล้ว1
อ๋อ
โล ถ้าเราก็
ก็ปล่อย
ถ้าส่วนเกินก็ปัดเป็นซื้อไปครับ ผมยังไม่ได้เลย
<laughs>
ตีตั้งแต่เที่ยงเขา
ตั้งแต่เที่ยงเลยอะ
ใช่
ไปนี่ธนวิทย์ฟาร์มร้านนู้นแต่มันเป็นปลาช่างออกโอ้แต่กินดีมากเลย ไซส์3 โล มันมีบ่อปรากฏคลังด้วยนะ
อัน นี้ผมก็มาตกเล่น <laughs> ตกเล่นจริงๆยังไม่ได้ปลาไง <laughs> ก็กัดอยู่กัดดีอยู่แต่ มันหลุด ติดมุมหมดเลยเนี่ย
อ่ะผิดแล้วอ้าวหลุดเหรอขาดเหรอ
โอ้
ว่าขอเปลี่ยนคนน้อยว่ะ
มัน
เอาตัวใหญ่กว่านี้มั้ย
ฮะ
ว่าขอเป็น ดูของกูนี่ติดกระพุ้งแก้มมั่งติดกระโหลก
เมื่อกี้มันกัดนะแต่มันไม่อยู่ เราก็จะกลับแล้วนะ ช่วงปลาจะกินดีเลยเนี่ย ปลายางก็กัดเมื่อเช้าผมว่ามาแล้วปลายางก็ได้แต่หลุด มัวเล่นเล่นไปเล่นมา <laughs> ไม่รู้เขาปิดกี่โมงอ่ะ
ต้องจ่ายเงินตรงไหนฮะ
น่าจะไม่ดึกนะพี่
นู่นเหรอ
ครับ
จ่ายเงินตรงไหนนะ
ร้านเนี่ยผมเป็นแบบแต่จริงๆเนี่ยครับถามพี่คนเนี่ยครับคนที่มัดผมครับเสื้อดำ
อ๋อเป็นเจ้าของ
ใช่ใช่เขาเป็นคนคอยเก็บคอยดูแลลองถามพี่แกว่าปิดกี่โมงอยู่
อ๋อแต่ร้านอยู่ตรง
ใช่
ร้านเขาก็มีอุปกรณ์ขาย
มีครับอุปกรณ์เดินขึ้นนี่ไปครับ ก็มีข้าวก็ตรงนู้น มีหมด อุปกรณ์ก็มีเหยื่อ ผมก็จะกลับแล้ว
<laughs> จะกลับแล้ว
<laughs> ใช่ ไปโจไปยัง
ก็จะกลับแล้วนะครับ ก็สรุปผลวันนี้นะครับนะโจแกได้2ตัวนะครับ ผมไม่ได้สักตัวนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับนะโจแกครั้งแรกนะครับ ผมก็ครั้งแรกนะครับ ก็ปลาก็กัดค่อนข้างดีนะครับ กัดคนอื่นดีนะครับ แต่ผมก็กัดแล้วก็หลุดนะครับ
ไปดิ
ก็ขอขอบคุณนาๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เจอกัน